สวัสดีครับ ตามหามวยเด็ดกับผมชูทางด่วนนะครับ วันนี้มวยช่องเจ็ดสีนะครับ คู่แรกนะครับ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ อยู่กับชุดสจเล็กเมืองนนท์นะครับ มีเสี่ยเอ็กนะครับควบคุมการฟิตซ้อมนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือดี IQ ดี สมองมวยดี อาวุธหลากหลายนะครับ วันนี้นะครับ เป็นการแก้มือเคยแพ้มานะครับ ผมดูแล้วนะครับวันนี้เข่าในเหนียวแน่นของเจ้าสิงห์นครสิงห์มาวินนะครับ เด็กคนนี้ถือว่า ช่วงหลังพัฒนา ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างฝีมือกับเข่านะครับ ผมยังชอบไปที่มวยเข่าของเจ้าสิงห์นครสิงห์มาวินนะครับ เบียดเข้าไปชนเข้าไปนะครับ เบียดไปเบียดมานะครับ ผมดูแล้วดีกว่า ผมชอบไปที่สิงห์นครสิงห์มาวินนะครับ มวยคู่ที่2ครับ ทองพูนเพชรปตอนะครับ ไอ้ตัวนี้ไอ้โลนซ่ามาวินเอ็กเลอร์เลยตัวนี้ บูดุดันสู้ บูสู้ดีหัวจิตหัวใจเกินร้อยอาวุธหลากหลายนะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าเล่นเลยเจ้าทองพูนนะครับ ผมดูแล้วจะชนะกรมกิจอขวัญทองนะครับซ้อมอยู่ค่ายราชานนท์นะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือดี IQ ดี เบียดไปเบียดมาผมดูเป็นรองนะครับวันนั้นเจ้าทองพูนมาแทนนะต่อยกันสนุกวันนั้นสนุกมาก4ยกหมด4ยกเลยเจ้ากรมกิจเป็นต่อ แล้วก็พลิกแพ้มวยคู่นี้วันนี้สภาพร่างกายเจ้าทองพูนมาเต็มสูบเต็มถัง แล้วก็ มาในรายการผมดูแล้วเจ้าขวัญทองไอ้เจ้ากรมกิจเนี่ย ต้านไม่อยู่ ผมชอบไปที่ ความบู๊ทรดของเจ้าทองพูนเพชรพตอจะชนะคมกิจอขวัญทอง อีกคู่ครับ คู่ที่3ครับเพชรกันทัด MUN นะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นในก็มีขวางนอกก็มีตีบสกัดนะครับ บางจังหวะก็มีศอกนะครับ อาวุธหลากหลายกว่านะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับหัวจิตหัวใจก็ยังเหลื่อมๆนิดๆนะยังดีกว่าเจ้านาวีเจพาวเวอร์ภูเก็ตนะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับ แต่นะไม่ชอบหมัดชอบศอกตัวนี้ วันนี้ชุดบางหยานวางแผนให้ดี วางแผนให้ถูกผมดูดีกว่า ผมชอบไปที่เพชรกันทัด MUN จะชนะนาวีเจลพาวเวอร์ภูเก็ตนะครับ เจพาวเวอร์ภูเก็ตมาถึงคู่เอกนำรายการครับ เหนือตุลีสามชัยวิเศษสุขนะครับ เจ้าแบทแมนนะครับเจ้าแบทแมนตัวนี้รูปร่างดีอาวุธหลากหลายนะครับอาวุธจุกจิกนะครับเข่าในในก็มีเข่านอกก็มีขวางนะครับ วันนี้ ความหนักหน่วงของอาวุธเป็นรองนะครับ ผมดูแล้วจะแพ้ศักดิ์ชัยน้อย MUN นะครับศักดิ์ชัยน้อย MUN นะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นบูดุดัน แต่ช่วงหลังสภาพโรยลาหน่อย แต่ว่าวันนี้เจอตัวนี้ผมดูแล้วความรุนแรงของอาวุธดีกว่า ผมชอบไปที่ ศักดิ์ชัยน้อย MUN จะชนะเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับนี่คือคู่มวยต่างๆของช่อง7สีในวันนี้อย่าลืมนะครับไม่มีเว็บใช้ติดต่อมาที่สโบ55สโบ55หรือโทรไปที่ 085 375 5551 085 375 5551 บอกว่าชูทางด่วนแนะนำมาคุณจะได้สิทธิพิเศษลดอีก 10% แล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายท่านเลือกตรงนี้มีทุกท่านเลือกครบวงจรไม่ว่าจะเป็นมวยหวยบอลบาคาร่าและกีฬาทุกๆประเภท เรื่องการเงินผมรับประกันเลยเบิกถอน 24 ชั่วโมงนะครับเรื่องเครดิตไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีปัญหาโทรมา ที่ผมได้เลยนะครับเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงเลยผมรับประกันการันตีคุณภาพอย่าลืมนะครับสโบ55 085 375 5551แล้วก็บอกว่าชูทางด่วนแนะนำมานะครับก็วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการต่อสู้สวัสดีครับ